โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พิธีเปิดกุฏิชีวาภิบาลคณะสงฆ์อำเภอพัฒนานิคมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาได้มีพิธีเปิดกุฏิชีวาภิบาลบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือดำเนินโครงการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลอำเภอพัฒนานิคมโดยมีท่านพระครูภัทรธรรมคุณด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายธนณัฐอาจินกิจนายอำเภอพัฒนานิคมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสบันทึกข้อตกลงความร่วมมือฉบับนี้ทำขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่าง เจ็ด องค์กรคือคณะสงฆ์อำเภอพัฒนานิคมวัดพัฒนาธรรมารามอำเภอพัฒนานิคมโรงพยาบาลพัฒนานิคมสาธารณสุขอำเภอพัฒนานิคมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมอำเภอพัฒนานิคมและมูลนิธิสังฆะเพื่อสังคมตามที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงประกาศธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มติที่ สามร้อยสามสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นกรอบและแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพพระสงฆ์ในทุกระดับและขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติโดยพระสงฆ์คณะสงฆ์ชุมชนสังคมหน่วยงานและภาคีที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งแห่งซึ่งกุฏิชีวาภิบาลนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสถานชีวาภิบาลตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติด้านสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบำบัดรักษาการส่งเสริมการฟื้นฟูสุขภาพและการป้องกันโรคเพื่อเป้าหมายสำคัญในการสร้างสุขภาพคนไทยเพื่อสุขภาพประเทศไทยการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลเป็นหนึ่งในนโยบายมุ่งเน้นเพื่อการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงพระสงฆ์สูงอายุติดกุฏิติดวัดและพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายให้ได้รับการดูแลอย่างเป็นองค์รวมครอบคลุมทั้งสี่มิติคือด้านร่างกายด้านจิตใจด้านสังคมและด้านปัญญาทุกหน่วยงานตระหนักถึงความสำคัญของการบูรณาการระหว่างคณะสงฆ์กับหน่วยงานต่างๆในอำเภอพัฒนานิคมจึงร่วมมือดำเนินโครงการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลอำเภอพัฒนานิคมณวัดพัฒนาธรรมารามขึ้นมาเป็นแห่งแรกและวัดอื่นๆที่มีความพร้อมเหมาะสมเพื่อ ดูแลพระภิกษุที่ป่วยอาพาธ พระภิกษุสูงอายุระยะพึ่งพิง พระภิกษุภาวะติดเตียง และป่วยระยะสุดท้าย โดยเน้นการดูแลแบบองค์รวมที่จะช่วยเหลือลดความทุกข์ทรมานทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณตามหลักการดูแลแบบประคับประคองนะครับ
เจริญพร คณะสงฆ์อำเภอพัฒนานิคม ร่วมด้วย โรงพยาบาลพัฒนานิคม สาธารณสุขอำเภอพัฒนานิคมและท้องที่ท้องถิ่นได้ เปิดกุฏิชีวาภิบาลเพื่อ ไว้ต้อนรับดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธที่สามารถช่วยตัวเองได้แล้วหลังจากที่ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เมื่อสาเมื่อสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ก็จะ มาพักฟื้นที่ วัดพัฒนาธรรมารามในคำว่ากุฏิชีวาภิบาล หลายท่านก็คงได้ทราบข่าวสารข้อมูลของคำว่า กุฏิชีวาภิบาลด้วยความห่วงใย ของคณะสงฆ์ พระเถราเถระ ที่พระสงฆ์บางรูปท่านอาจจะไม่มีญาติไม่มีโยม ก็อาศัย การดูแลจากผู้บังคับบัญชาจากโรงพยาบาลจากหน่วยงานต่างๆจึงเป็นที่เป็นการเปิดกุฏิชีวาภิบาลขึ้นเพื่อดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธ พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้วัดพัฒนาธรรมรามก็ยินดีเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นกุฏิชีวาภิบาลเพื่ออำนวยความสะดวก ในคำที่ว่า พระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุข เมื่อพระสงฆ์ ไม่ทิ้งกันก็มีการป่วยเจ็บอาพาธก็ดูแลกันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นนิมิตอันดีที่เราได้สนองโครงการกุฏิชีวาภิบาลนั้นก็ขออนุโมทนาขอบใจทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสาธารณสุขอำเภอพัฒนานิคมท่านนายอำเภอพัฒนานิคมท้องที่ท้องถิ่นอสมก็ตามที่ได้มาร่วมกันขับเคลื่อนประสานพลังขับเคลื่อนโครงการกุฏิชีวาภิบาลให้ เป็นไปตามนโยบายก็ขออนุโมทนาขอเจริญพรทุกท่าน
การเปิดกุฏิชีวาภิบาล ของอำเภอพัฒนานิคมก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับเราก็จะประสานความร่วมมือร่วมกันระหว่างโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในทุก ตำบลของโรงพยาบาลในอำเภอพัฒนานิคม ก็วัตถุประสงค์ก็คืออยากจะดูแล พระภิกษุสงฆ์ที่ อาจจะป่วยหรือ ไม่มีผู้ดูแลร่วมด้วยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเปิด กุฏิชีวาภิบาลเป็นที่แรกของอำเภอพัฒนานิคมครับ โดย จะมีอสมไม่ว่าจะเป็นอสมระดับตำบลหรือแม้แต่พระภิกษุสงฆ์พระคิลานุปัฏฐากที่ได้รับ การอบรมมาเบื้องต้น แต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องการพยาบาลอะไรก็แล้วแต่โรงพยาบาลและสาธารณสุขอำเภอก็จะ ดูแลต่อเนื่องเพื่อให้การดูแลพระภิกษุสงฆ์เป็นประคับประคอง ทางด้านองค์รวมทั้งดูแลทั้งกายจิตใจครับขอบคุณครับ
ครับก็ผมในฐานะแพทย์นะครับ แล้วก็ขอเป็นตัวแทน ที่พูดถึงทีมที่ให้บริการผู้ป่วยนะครับ ในการเปิดกุฏิชีวาภิบาลทางนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ในการดูแลพระภิกษุสงฆ์ทุกท่านนะครับ ที่มีภาวะป่วยเรื้อรัง หรือว่าป่วยเป็นโรคระยะสุดท้ายนะครับ ที่ต้องการได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยทีมเนี่ย
ป่วย
ก็จะมีการติดต่อประสานในการดูแล
นะครับเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิต
และก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับ
นะครับให้ กับภิกษุที่ อาพาธ
ก็
นะครับหากได้ขยายเป็น
หวังว่าการดำเนินงานในครั้งนี้จะเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะการเปิดกุฏิชีวาภิบาลของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีในวันนี้นะคะก็ได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงจากท่านเจ้าคณะอำเภอนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอพัฒนานิคมให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดกุฏิชีวาภิบาลนะคะซึ่งกุฏิชีวาภิบาลณวัดพัฒนาธรรมารามแห่งนี้ถือว่าเป็น วัดที่มีความพร้อมในการที่จะ ก่อตั้งกุฏิชีวาภิบาลเพื่อที่จะ ให้การดูแลพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะคะตลอดจนประชาชนในละแวกใกล้เคียงนะคะ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ซึ่ง การดำเนินงานครั้งนี้ จะสำเร็จ ไม่ได้เลยหากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ การดำเนินการกุฏิชีวาภิบาลทาง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพัฒนานิคมโรงพยาบาลพัฒนานิคม เราก็จะเป็นการเชื่อมโยงบริการ
ครับเรียนเชิญท่านประธานที่พบปะประชาชนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
จากระบบสามหมอนะคะคือ หมอคนที่หนึ่งอสมหมอคนที่สองคือหมอสาธารณสุข และหมอคนที่สามคือหมอครอบครัวนะคะเราก็จะขับเคลื่อน กุฏิชีวาภิบาลไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.